ได้ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะถ้าสมมติถามว่าทำไมถึงมาเป็นหมอศัลยกรรมจมูกใช่ป่ะย้อนกลับไปเลยว่า 17 ปีก่อน 17 ปีก่อนตอนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยโอ้โหแก่มาก ทำจมูกครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าสนใจการทำจมูกมากๆเลย แล้วก็ออกแบบจมูกตัวเอง แต่ก่อนนะยื่น ref ให้คุณหมอนะ ตรงนี้ต้อง 95 องศา 90 องศา slope แบบนี้ สมัยนั้นนะจมูกผู้ชายจะไม่เยอะใช่ไหม reference ก็จะเป็นพี่อ้ำพัชราภาพี่นุ่นวรนุชพี่พลอยเชอร์มานจะเป็นทรงนี้เลยส่งให้คุณหมอ หลังจากนั้นเพื่อนอยากเสริมจมูกใช่ไหมก็ออกแบบให้เพื่อนทีละคนทีละคนผ่านแล้วผ่านแล้ว10 ปีผ่านไปเพื่อนถามว่าทำไมเธอไม่เป็นหมอจมูกเองทำไมเธอไม่เป็นหมอจมูกเอง ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยหรือว่าทางนี้จะใช่สำหรับเราอันแน่บวกกับนะเป็นคนที่ชอบแบบเกี่ยวกับดูดวงใช่ไหมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็มีความเขาเรียกสนใจ จนมีความเชี่ยวชาญด้านการดูฤกษ์ดูโหงวเฮ้งดูเลขศาสตร์ก็เลยมองว่าเฮ้ยเอาสองศาสตร์นี้มาช่วยคนดีกว่าไหมนะหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเรียนศัลยกรรมจมูกและที่สำคัญคืออ่ะยุคการแต่งหน้าเข้ามาปุ๊บไปเรียนแต่งหน้าเพิ่ม รู้เลยว่าแสงและเงาคืออะไร เลยรวมระหว่างศาสตร์โหงวเฮ้งเลขศาสตร์ฤกษศาสตร์ศาสตร์ด้านการทำจมูกศัลยกรรมจมูกเนี่ยและศาสตร์ด้านการ makeup มันรวมกันเป็นผลงานเสริมจมูก ก็เลยติดตัวมาทุกวันนี้